การจังหวัดที่เคารพอย่างสูงกับผมนายกิติพัฒน์กวัง นายอำเภอประโคนชัย ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ งานแห่เทียนพรรษาถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของอำเภอประโคนชัย ที่ได้จัดต่อเนื่องยาวนานมาเป็นประจำทุกปี เป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าและเป็นอัตลักษณ์เทียนพรรษาประโคนชัย ซึ่งในปีนี้อำเภอประโคนชัยร่วมกับเทศบาลตำบลประโคนชัยองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนคุ้มวัดต่างๆในตำบลประโคนชัย ได้ร่วมกันจัดงานแห่เทียนพรรษาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของชาวอำเภอประโคนชัยที่สืบทอดกันมาช้านานให้คงอยู่คู่คนประโคนชัยตลอดไป สอง เพื่อแสดงออกถึงวิถีชีวิต การมีส่วนร่วม และความสมัครสมานสามัคคีเกิดเป็นพลังบวรของคนในชุมชนบ้านวัดโรงเรียนส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ซึ่งนำมา ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนอำเภอประโคนชัยและจังหวัดบุรีรัมย์ การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัย มีการจัดแถลงข่าวสื่อมวลชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงาน และเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยว และประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ทั้งนี้ ได้มีขบวน เยี่ยมชม การทำเทียนของทั้งหกคุ้มวัดได้แก่วัดโคนวัดชัยมงคลวัดโพ วัดแจ้งวัดจำปาและวัดกลาง การจัดงานแห่เทียนพรรษาในครั้งนี้ มีพี่น้องประชาชนคุ้มวัด บ้านวัดโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลประโคนชัยร่วมกันจัดทำประดับตกแต่งรถเทียน จัดขบวนแห่เทียนขบวนรูปสัตว์ประจำปีพร้อมจัดส่งธิดาเทียนพรรษาและขวัญใจชุมชนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการประกวด รวมทั้งสิ้นหกขบวนคุ้มวัด และจัดงานสมโภชเทียนพรรษาในช่วงภาคค่ำของทั้งสองวันสองคืนอันหนึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากจังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และจากเทศบาลตำบลประโคนชัยองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยรวมถึงภาคเอกชน ที่ได้ให้การสนับสนุนวัดและชุมชนโดยตรง จึงขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณากล่าวเปิดงานและลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นสัญญาณการเปิดงานและเป็นสัญญาณการเริ่มเคลื่อนขบวนแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ท่าน นายอำเภอประโคนชัยนะครับท่านกิติพัฒน์กะวัง และ ท่านนายกกิ่งกาชาดนะครับคุณพรทิพย์กะวัง นะเรียนท่านเสริมศักดิ์ทองศรีท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านรองสิงห์ชัยผ่องบุรุษรองผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ท่าน ชัยยงเวทาสุรวิทย์นะครับปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ท่านธานี ท่านทองปราบไทยธานีนะครับหัวหน้างานจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัด หลายคนนะครับคือหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดที่ที่ที่มาในวันนี้นะครับ นอกจากนั้นก็มีท่าน นายกเหล่ากาชาดนะครับคุณกัญญาจุนธีรพงศ์แล้วก็คุณอัญชลีพรผ่องบุรุษนะครับ ทางการท่องเที่ยวก็จะมีคุณ การณพัฒน์จิระไกรพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณ มี พี่น้องนะครับ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ อำเภอประโคนชัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านวรณัฐ ศรีวิริยะชัยท่านนายกเทศบาลตำบลประโคนชัย ท่านชัดชัยบุญจานุทัศน์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัย แล้วก็ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับมองไปก็จะมีท่านวิรัตโบโบมนะครับท่านกำนันตำบลเขาคอกซึ่งเป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดบุรีรัมย์สาขาประโคนชัยแล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนะครับผู้บริหารสถานศึกษานะไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประโคนชัย วิทยาคมหรือ ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่ นะครับ มีภาคเอกชนก็คือชมรมพ่อค้าอำเภอประโคนชัย นะครับมีพี่น้องชาวประโคนชัย แต่ที่ผมเอ่ยนามเนี่ย เนื่องจากมันแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของพี่น้องคนประโคนชัย ซึ่งได้ จะลงแล้วก็ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมการแห่เทียนพรรษาเนี่ย มานะครับถามไปไม่มีใครรู้หรอกครับว่ากี่ปีแล้ว เนื่องจากถามผมก็บอกเห็นตั้งแต่เกิด ไปถาม พี่ทองดำ ก็บอกว่าเห็นแต่เกิดสรุปแล้วมีมาก่อนพวกเราเกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่จากคำกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอ ประโคนชัยนะครับ ก็ทำให้เราทราบว่าในเขตพื้นที่อำเภอประโคนชัยเนี่ย นอกจากในบริเวณ หกคุ้มวัดแล้วในแต่ละตำบลก็จะมีงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของตนเองนะครับแต่ นะครับวันนี้เนี่ย เราเนี่ยได้ มาชื่นชมนะครับเทียนพรรษาของหกคุ้มวัดไม่ว่าจะเป็นวัดโพ นะครับวัดชัยมงคลวัดโคนวัดจำปา วัดแจ้ง รวมทั้งวัดกลางนะครับหกคุ้มวัดนี้ก็เป็นตัวแทนของพี่น้อง คนประโคนชัยรวมถึงคนบุรีรัมย์นะครับในการที่จะสืบสานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาเทียนพรรษาของอำเภอประโคนชัยมีจุดเด่น มีเอกลักษณ์ของตนเองก็คือเป็นเทียนพรรษาที่ ใช้ช่างเทียนแกะสลัก แต่ละคุ้มวัดเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองเดือนในการที่จะ แกะเทียนพรรษามาให้พวกเราดูนะครับเทียนพรรษา ไม่ใช่แกะวันเดียวได้สองเดือนที่ ถึงสามเดือนเนี่ยพี่น้องต้อง มีทั้งศรัทธา มีทั้งกำลังกายกำลังใจในการที่จะ แกะเทียนที่สวยงามมาให้พวกเราได้ชื่นชมนะครับก็ขอชื่นชมมาถึงพี่น้องคนประโคนชัยไม่ว่าจะส่วนราชการนะครับส่วน องค์กรปกครองส่วนถิ่นพี่น้องทั้งหมดนะครับที่ได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคี ในการที่จะ สืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณ มาเพื่อที่จะสืบสานจังหวัด ที่เดียวงบประมาณไม่เพียงพอนะครับก็ได้ ทุกภาคส่วนมาร่วมเติมเต็มนะครับทำให้งานแห่เทียนพรรษาของเราเนี่ยเป็นงานแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับซึ่งก็อยากให้ทุกท่านได้รักษาประเพณีอันยิ่งใหญ่นี้นะครับสืบสานต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนในการจัดงานทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่ได้ช่วยกันจรรโลงรักษาสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา นี้ให้คงอยู่คู่คนประโคนชัยตลอดไปนะครับ ผม กล่าววันนี้ก็คือ ความ ผูกพันที่มีอยู่ณที่แห่งนี้แต่สิ่งที่อยากกราบเรียนทุกท่าน ได้รับทราบนะครับก็คืองานนี้เนี่ยผม มาแทนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคือพระท่านทรงศักดิ์ทองศรีที่ ฝากขอโทษพวกเรานะท่านติดภารกิจสำคัญ ไม่ไม่สามารถมาได้ในวันนี้นะครับท่านได้มอบหมายให้ผมนะครับ มาเป็นประธานในพิธีวันนี้แทนนะครับ ซึ่ง ท่านรัฐมนตรีนะครับก็ฝากชื่นชมพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่าน รุ่งโรจน์ทองศรีนะครับท่านสจพูนศักดิ์ทองศรีสจ พระกพลทองศรีสจวัดสกลเสงี่ยมศักดิ์ซึ่งเป็นสจอยู่ในเขตพื้นที่ของเรา นะครับรวมถึงท่านเสริมศักดิ์ทองศรีนะครับพี่น้องของเราทุกคนนะครับที่แสดงให้ คน ได้เห็นนะครับว่าพวกเรามีความรักความสามัคคีกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตเปิด งานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ได้ลั่นฆ้องชัยค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ
ครับขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ลั่นฆ้องชัยครับเพื่อเป็นสัญญาณสัญลักษณ์แห่งการเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา
ประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัยของเรา
ครับและโอกาสนี้ได้เวลาพร้อมแล้วขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ สัญญาณสัญลักษณ์แห่งการเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านประธานในพิธีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานที่ตรงกลางเวทีครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ในลำดับต่อไปนะคะเราจะได้ มอบของที่ระลึกแทนความขอบคุณนะคะให้กับท่านผู้มีเกียรติตามลำดับดังรายนามในต่อไปนี้นะคะ
ครับอำเภอประโคนชัยนะครับจะได้มอบของที่